เรือปูนซีเมนต์น่ะเรือยงไม้ลากเรือปูนซีเมนต์มาท่านผู้ชมโห น้ำก็ยังแรงอยู่นะ สงกรานต์เดือด เรือยงไม้ลำนี้ ทรงออกจะยาวๆสักนิด สงสารเรือยงไม้ไหมตอนนี้อากาศหนาวเรือยงไม้ก็ไม่มีที่บังเลย ฝนตกก็คงจะสาดมีแต่ผ้าเต็นท์ กันลมได้นิดหน่อย ดูเรือโป๊ะมั่ง เรือโป๊ะลำแรกอยู่กลางสามแยกน้ำวนนั้นเป็นเรือขนปูนซีเมนต์นะคะท่านผู้ชม บรรยากาศสวยงามมาก ดูน้ำดู เรือนะคะท่านผู้ชมดูบรรยากาศ สามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิงนะนี่มีเรือชาวบ้านวิ่งมาด้วยโอ้โหฟินมากเลยค่ะคลิปนี้ฟินมากๆ นี่สัญจรทางน้ำ ฟินไปสุดๆกับเรือตรงท้าย เรือตรงท้ายเรือโยงไม้สีขาวหาดูได้ยากนะคะท่านผู้ชม เรือโยงไม้สีขาวนานๆจะได้เจอสักทีหนึ่ง ดีใจมากว่าคลิปนี้ที่ ได้ถ่ายเรือโยงไม้สีขาวมาให้ท่านผู้ชมชมนะคะ เอียง <laughs> น้ำเจ้าพระยาไหลแรงกว่าป่าสักนะคะเนี่ย ยังไหลแรงอยู่ตลอดนะคะ เวลาผ่านสามแยกน้ำวน เรือส่วนใหญ่ก็จะเอียงเพราะว่าน้ำเจ้าพระยาปัด เรือโยงไม้สีขาวมีมนต์เสน่ห์ ดีใจมากเลยค่ะ ได้ถ่ายสีขาวให้ท่านผู้ชมได้ชมนานๆจะได้เจอนะคะท่านผู้ชมไม่ได้เจอบ่อยๆนะคะ บรรยากาศสามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิงกับขบวนเรือขนปูนซีเมนต์เต็มลำนะคะท่านผู้ชม รู้สึกว่าจะวิ่งไปพระประแดง ขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ